สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกท่านค่ะ CHOOZE Digital Door Lock นะคะ ปี 2023 ปีนี้ค่ะ อยากแนะนำรุ่นนี้ค่ะ 2 รุ่นนี้นะคะ เป็นซีรีส์ Special ค่ะ รุ่นนี้ค่ะ Special Pro ส่วนรุ่นนี้นะคะ Special M ค่ะ 2 รุ่นนี้นะคะ เรามีคลิปแยกอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสามารถไปดูคลิปแยกได้นะคะ 2 รุ่นนี้ที่อยากจะแนะนำจริงๆ ก็คือเขาใช้แอป ttlock ทั้งคู่เลยค่ะ แอป ttlock นะคะ โดดเด่นของเขาก็คือเขาสามารถสร้างรหัสทางไกลได้ค่ะ แล้วก็ลูกเล่นแอปเยอะมากๆค่ะ ลูกค้าถ้าใครเคยใช้ ttlock เนี่ยจะรู้แล้วระบบเนี่ยค่อนข้างเสถียรค่ะ ถ้าใครชอบความเสถียรแล้วก็ใช้งานง่ายนะคะ มีออปชันเสริมก็คือตัว gateway Wi-Fi ทำให้ปลดล็อกทางไกลได้ แล้วก็มีรีโมทคอนโทรลด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถเล่นลูกเล่นได้เยอะ แล้วก็สามารถลิงก์กับพวก IoT ได้หลายอย่างเลยนะคะ ก็แนะนำแอปนี้ค่ะ ttlock ใช้ได้ทั้ง 2 รุ่นเลยนะคะ ใครนะคะที่อยากได้สแกนหน้าเพิ่มมา ถ้าใครมองว่าอยากได้สแกนหน้าสแกนนิ้วไม่ค่อยติดนะคะ มีบ้านมีผู้สูงอายุอยู่แล้วแบบสแกนไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยแนะนำรุ่นนี้นะคะ เพราะว่าเขาสแกนหน้าได้ด้วยค่ะ และมีระบบ automatic ค่ะ ถ้าเกิดว่าใครนะคะที่ไม่เคยใช้งาน digital door lock ค่ะ ใช้ระบบ automatic เนี่ยจะค่อนข้างสะดวก เพราะว่าสแกนหน้าปุ๊บเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรกับตัวเครื่องเลยนะคะ เราผลักประตูไปถือของอยู่นะคะ ก็ทำงานได้สะดวกรวดเร็วเดินเข้าบ้านได้ง่ายเลยนะคะ แนะนำรุ่นนี้ค่ะ Special Pro นะคะ ก็คือจะมีสแกนหน้าเข้ามาแล้วค่ะ ลิงก์ทุกอย่างนะคะ เพิ่มลบ User นิ้ว รหัสหน้าเนี่ย ผ่านแอปพลิเคชันได้เลยค่ะ สะดวกมาก ๆ ค่ะ ส่วน Special M ตัวนี้นะคะ ก็เป็นลูกเล่นเหมือนกันค่ะ มีแอปพลิเคชัน ttlock เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเขาจะไม่มีสแกนหน้าสำหรับใครที่อยากได้ normal นะคะ แบบใครก็รู้จักเนาะเล่นง่ายอะไรอย่างเงี้ยก็คือเป็นก้านโยกเลยนะคะ เป็นก้านโยกแบบนี้นะคะ ก็ใช้งานง่ายนะคะ อย่างที่หลายๆ คนเคยใช้อยู่แล้วนะคะ ก็เป็นก้านโยกแบบนี้ แล้วก็มีฟังก์ชันครบครันเหมือนกันก็คือแอปพลิเคชันค่ะ สแกนนิ้วรหัสการ์ดกุญแจค่ะ จะไม่มีแค่สแกนหน้าเข้ามา ตัวนี้ก็คือจะมีสแกนหน้าเข้ามานะคะ แล้วก็ราคาก็ต่างกันด้วยค่ะ ลูกค้ารุ่นนี้ก็ราคาย่อมเยาวกว่านะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครนะคะที่สนใจตัวกลอน digital door lock ที่เป็นแอป ttlock ค่ะ แล้วก็ระบบเสถียรสร้างรหัสทางไกลได้ไม่ต้องเดินมาหน้าประตูนะคะ หรือว่าต้องให้คนหน้าประตูกดอะไรไม่ต้องทำอะไรเลย เราสามารถกดปลดล็อกได้ทางไกลได้นะคะ ผ่าน gateway อุปกรณ์เสริม หรือเราจะสร้างรหัสทางไกลได้ ถ้าบ้านไม่มี Wi-Fi เราก็สร้างรหัสทางไกลได้ค่ะ เพราะฉะนั้นนะตอบโจทย์มากๆนะคะสำหรับแอป ttlock ค่ะลูกค้า แล้วก็ตัวเครื่องนะคะ มีกุญแจฉุกเฉินค่ะ มีช่องเสียบ USB ทั้ง 2 รุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอบโจทย์ใช้งานระยะยาว ส่วนงานรับประกันของทางร้านนะคะ ก็ฟรีติดตั้งกรุงเทพและปริมณฑลสินค้ารับประกัน 2 ปีเต็มเลยค่ะ เพราะฉะนั้นอุ่นใจดูแลกันยาวๆนะคะ ใครชอบแอป ttlock แนะนำ 2 รุ่นนี้ค่ะ Special Pro หรือ Special M นะคะ ติดต่อที่ CHOOZE Digital Door Lock ได้ทุกช่องทางค่ะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ